สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับ HiluxTravo เกรดรุ่น พรีเมียมเกียร์อัตโนมัติครับคันนี้เป็น สี่ ประตูเกรดรุ่นที่ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับมีออปชั่นอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวนี้พาไปชมทีละจุดครับเริ่มด้วยตัวเครื่องยนต์นะครับต้องบอกว่า HiluxTravo ที่เป็นรุ่นยกสูงที่เพิ่งเปิดตัวมาทุกรุ่นนะครับจะมีเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรเท่านั้นไม่มี สองพันสี่ร้อย แล้วนะนะครับผมแล้วก็คันนี้ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผมอัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ประมาณสัก สิบสี่ กิโลลิตรนะครับผมโอเคด้านหน้านะฮะ ดีไซน์ก็จากที่เห็นเลยนะด้านหน้าตรงนี้จะเป็นหน้ากระจังสีเดียวกับตัวรถนะครับบริเวณตรงนี้มีโลโก้โตโยต้าไม่มีโลโก้สามห่วงแล้วจะเป็นเป็นอักษรแทนนะครับดูเท่ขึ้นเยอะตรงนี้ชิ้นนี้นะครับจะเป็นสีดำเงานะนะครับอันนี้สีเดียวกับตัวรถ นะครับผมถัดลงมาตรงนี้จะเป็นสีเงินเมทัลลิกนะครับก็จะดูตัดกันดูเท่ดีนะนะนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นี่ได้เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าสองตำแหน่งนะครับผมอ่ะไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี พร้อมไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี แบบนี้นะครับโดยรวมรุ่นพรีเมียมให้มาค่อนข้างดีนะครับถัดมาด้านข้างนะครับพรีเมียมเขาจะได้เป็นชุดแต่งซุ้มล้อมาแล้วจากโรงงานเป็นสีดำด้านนะครับตัวสมาร์ทยังไม่มีนะแต่ก็เพิ่มได้ ล้อแม็กก็จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับเนี่ยคันนี้จะเป็นยางโยโกฮาม่านะสิบเจ็ด นี้สิบเจ็ด นิ้วลายนี้สีนี้ ดูดีเลยนะครับดูแบบว่าดูแข็งแกร่งดีนะยางที่ให้มาจะเป็น สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผม ขยับขึ้นมา กระจกมองข้างอันนี้ต้องบอกว่ามันจะเป็นสีดำเงาถ้ารถเป็นสีอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นตัดกับตัวรถนะแต่คันนี้มันเป็นดำทั้งคันนะนะครับกระจกจะมีจะจะมีไฟเลี้ยวมาให้ตรงนี้แล้วก็มี blind spot นะครับแล้วก็เพิ่มเติมถ้าเกิดว่ามี blind spot ก็จะต้องมี อาร์ ซี ดี เอ แจ้งเตือนมุมอับด้านข้างและก็ด้านท้ายนะครับคันนี้เป็นรถที่เราทำการเตรียมส่งมอบแล้วติดตั้งอุปกรณ์ติดฟิล์มมาหมดทุกอย่างอันนี้ก็ดูไปในตัวเลยแล้วกันว่าอุปกรณ์ของแถมเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างชิ้นนี้ครับนิ้วกันศาสตร์อันนี้เป็นของศูนย์ของแท้นะครับแล้วก็มือจับรุ่น นี้แล้วนะครับ ก็เข้าออกรถเนี่ยใช้ปุ่มนี้ได้เลยเพื่อทำการล็อกรถนะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกก่อนนะบันไดข้างเป็นลายนี้ทั้งหมด นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับระบบเบรกคันนี้เนี่ย เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเพราะว่าเขาได้เบรกมือไฟฟ้ามาแล้วด้วยอ่าเบรกมือไฟฟ้าเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเนี่ยคันนี้อันนี้ เดิมๆไม่มีมานะครับอันนี้แต่งเรียบร้อยอย่างที่แจ้งไปคันนี้ใส่ roll bar เหล็กนะครับมีไฟถอยมีไฟท้ายมาค่อนข้างที่จะเท่เลยนะสำหรับคันนี้สีดำ ไฟท้ายนะครับก็ตรงนี้จะเป็น แอล อี ดี แล้วก็ ฝาท้ายนะครับ มือจับจะอยู่ตรงนี้ มีโลโก้ Hilux กล้องถอยหลังจะอยู่ทางด้านนี้นะครับผมแล้วก็บันไดนะครับ สามารถขึ้นลงสะดวกมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ สี่ จุดนะครับ ลืมแจ้งไปนะครับ บันไดเขาจะสามารถขึ้นจากด้านข้างได้จากตรงนี้นะ ก็ทำให้เราขึ้นลงสะดวกเวลาใช้งานจริงนะครับ อันนี้จะเป็น กระบะ liner ของศูนย์ที่ติดมาแล้วนะครับคันนี้ ติด อุปกรณ์ผ่อนแรงฝาท้ายเห็นไหมครับว่าใช้มือเดียวก็เปิดได้แล้ว เพราะว่าตรงนี้ติดตั้งเป็นกลไกไปนะครับ ก็ชิ้นนี้ก็น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนะครับคันนี้นะครับมีเขาเรียกว่ายางอะไหล่เป็นล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วมาให้นะครับ ด้านท้ายโดยรวมประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อครับ ในส่วนในห้องผู้โดยสารนะครับเดี๋ยวเริ่มจากแผงประตูก่อนเลยนะครับ วัสดุตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นบุนวมนิ่มนะอันนี้นิ่มนะครับ ก็จะดูดีขึ้นมาจากตัวสมาร์ทที่มันจะเป็นแข็งๆทั้งหมดนะครับ แผงควบคุมกระจกทั้งหมดนี่กระจกไฟฟ้าสี่บานมาให้แล้วนะครับ เป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยล็อกกระจกเป็นท่านล็อก นะครับพับกระจกออโต้แล้วนะครับ ปรับเลนกระจกต่างๆ อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ มือเปิดเป็นสี สีออกเงินเงินนะครับ เงินเมทัลลิกนะ แล้วก็คันนี้จริงๆแล้วเนี่ย เดิมๆมันจะเป็นเบาะผ้านะ แต่ว่าคันนี้เราติดตั้งเบาะหนังให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะดูดูโอเคขึ้น ดูใช้งานเรียกว่าสมบุกสมบันได้นะครับ ที่สำคัญแอร์แบ็กคันนี้มีแค่สามตำแหน่ง เพราะนั้นแล้วเวลาเราหุ้มเบาะ หนังเนี่ยมันจะไม่ได้รับผลกระทบเรื่องของแอร์แบ็กนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นนะครับ ขอให้ดูทางด้านนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นฝากระเติมน้ำมัน ฝากระโปรง นะครับ อันนี้จะเป็นช่อง จ่ายไฟ เอ ซี นะครับ แล้วก็จะเป็นปุ่มไล่เขม่า ดี พี เอฟ ครับ โอเคครับ นี้เดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถแล้ว เดี๋ยวให้ดูรีโมทกุญแจก่อนนะครับ ก็จะได้เป็นกุญแจรีโมทแบบเนี้ยสองชุด นะครับสำรองหนึ่งชุด อันนี้จะเป็นในส่วนของล็อกยางอะไหล่ที่แถมให้นะครับ โอเค กุญแจอยู่ในรถ ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้ เหยียบเบรกกดหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นแบบ push start แล้ว นะครับผม โอเค เดี๋ยวเริ่มจากที่พวงมาลัยหน้าปัดกันเลยนะ พวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นมีปุ่ม multifunction ดูดีดูดูดีขึ้นเยอะเลยแหละครับ นะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบแบบใหม่แล้ว อันนี้เท่มากนะชอบไม่โบราณเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของปุ่ม control ต่างๆ ฝั่งซ้ายรับสาย control หน้าจอนะครับเพิ่มลดเสียงคำสั่งเสียงโหมดโหมดเพลงนะครับ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนคลื่นจะอยู่ทางด้านนี้นะครับพรีเมียมจะยังไม่ได้เรื่องของตัว ระบบ Toyota Safety Sense แจ้งเตือนออกการก่อนการชนแจ้งเตือนออกนอกเลน ตรงนี้จะยังไม่มี เพราะว่านั้นจะไปอยู่ใน Overland Plus นะครับโอเค หน้าจอ ที เอฟ ที แสดงผลตรงนี้มีขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็หน้าตาก็ใช้งานง่ายนะครับ เปลี่ยนมาตรวัดได้ เปิดปิดเซ็นเซอร์ต่างๆ ได้ control จากปุ่มนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นออโต้อยู่แล้ว มีไฟตัดหมอกหน้า ตัดหมอกหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปัดน้ำฝนหน้านะครับ ไอตัว ที่วางแก้วเขามีแบบว่าเปิดปิดให้แล้วนะครับตัว smart เนี่ยจะเป็นหลุมลงไปนะปิดไม่ได้ นะโอเคอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งอย่างที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็เครื่องเสียงครับอันนี้จะได้เป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วมาพร้อมกับลำโพง แปด ตำแหน่งแล้วก็เครื่องเสียงสามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับเป็นบลูทูธเป็นอะไรได้พื้นฐานได้หมดเลยนะครับหน้า Home ก็จะประมาณนี้ นะครับ หน้าจอจะประมาณนี้นะเนี่ยฟังก์ชันดูใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับจอใหญ่ดีมากนะครับ แล้วก็ ถัดลงมาจะเป็นระบบปรับอากาศ มีฮีเตอร์ให้ด้วยนะนี่ครับมีฮีเตอร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ เอ ซี พวกนี้จะเป็นแบบ manual นะครับพัดลมนะครับก็ปรับได้ทิศทางลมปรับได้หลายตำแหน่งมากๆนะครับมีช่องจ่ายไฟเป็นชาร์จไฟนะครับ Type C นะครับแล้วก็ Type C ตัวนี้เชื่อมต่อกับตัวหน้าจอนะครับ ปุ่ม Traction Control นะครับการลดลื่นอยู่ตรงนี้ Stop and Start ก็มีมาให้อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีในส่วนของโหมดการขับขี่ครับ Eco Normal Sport กดเลือกใช้ได้ง่ายๆเลยจากตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมี Wireless Charger มาให้แล้วเห็นไหมร่องตรงนี้นะอันนี้ให้มาดีนะครับแบบวางชาร์จเป็นตัวได้เลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับเป็นกระบะที่มีเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะโตโยต้าให้มาแล้วนะครับถึงแม้ว่าบางคนจะมองว่าอยากได้แบบเก่าก็ตามนะครับแต่ว่าแบบใหม่ก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับเกียร์นะครับเป็นหก speed นะหัวเกียร์หุ้มหนังนะครับก็เกียร์เนี่ย ก็โอเคนะตำแหน่งการวางเกียร์ดีเลยนะฮะมี sequential shift มาให้บวกลบเกียร์กึ่ง manual ได้นะครับตรงนี้ก็ให้มาเหมือนเดิมครับ ที่วางแก้วนะครับตรงนี้ถาดอันนี้ถอดออกได้นะครับ ถอดออกได้ แล้วก็ตรงนี้ครับขออนุญาตเปิดนี่ไงครับมีมีมีช่องชาร์จไฟ เอ ซี มาให้นะแยกมาให้แล้วนะครับมันสามารถที่จะเปิดปิดจากตรงนี้นะครับเวลาจะชาร์จไฟ อ่ะอีกหนึ่งจุดด้านบนนะครับไฟเก๋งต่างๆให้เป็น เป็น แอล อี ดี มาหมดแล้วนะครับกล่องเก็บแว่นนะครับ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านหน้าตรงนี้ มีเหมือน cool box เมื่อตัวก่อนนะนะกดปุ๊บจะเด้งออกนะครับแต่ว่าตรงนี้มีมี cool box จริงไหม อ่าตรงนี้รู้สึกว่าจะยังเป่าแอร์มาไม่ได้นะเอาไว้เก็บของได้อย่างเดียวเก็บน้ำเก็บอะไรได้นะครับเพราะว่าเท่าที่คำดูเนี่ย ไม่มีน่าจะอยู่ในพวกโอเวอร์แลนด์นะครับ ก็จะเป็นที่วางแก้วกดเปิดนะครับ นี่ครับเลยไงเก๊ะเป็นแบบ มีโช้คให้ด้วยนะครับทำออกมาดีนะแล้วก็มือจงมือจับต่างๆให้มาครบทุกตำแหน่งในส่วนของด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลังกันต่อดีกว่าครับ โอเคครับเบาะตอนหลังนะครับเปิดมาเป็นไงบ้างเอ่ยนะฮะก็ตำแหน่งก็คล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าตัว มันจะพับเบาะแยกได้ นะครับตัวนั้นน่ะพับร้อยขึ้นร้อยเลยแต่อันนี้ดึงแยกได้คล้ายๆตัวเดิมนะพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินแม่แรงจะอยู่ใต้เบาะนี้นะครับก็จะอยู่ใต้เบาะนี้นะผมไม่ไม่เปิดแล้วกันนะครับ แล้วก็มีตรงกลางมีที่วางแขนนี่ที่วางแก้วเดี๋ยวขึ้นนั่งให้ดูครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะวางแก้ววางของได้ โอเคครับ นั่งอยู่ในระดับที่ไม่อึดอัด แล้วก็หัวก็ผมสูงประมาณร้อยแปดสิบนะ มันก็ไม่ไม่ไม่ติดยังได้อยู่นะครับด้านหลังตัวนี้พรีเมียมเนี่ยยังไม่ได้แอร์หลังนะครับทุกคนแอร์หลังยังไม่มีนะครับ เก็บของได้มีช่องชาร์จไฟ Type C สองตำแหน่ง ด้านหลังเบาะก็มีขอเขียวมาให้แบบนี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นผ้ายางปูพื้นที่มากับรถนะครับ มันจะเป็นชิ้นเดียวกันมาเลยนะ แล้วก็จะเป็นเข้ารูปพอสมควรนะครับผมสำหรับด้านหลังก็จะ ประมาณนี้ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว HiluxTravo Double Cab สองจุดแปด Premium Gear Auto คันนี้นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกรดรุ่นที่ขายดีนะครับ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นการออกรถนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันที่หน้าจอได้เลยนะครับ มีดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะครับ ของแถมอยากจะแต่งแบบในนี้สามารถจัดให้ได้ครับ วันนี้ขอตัวเราไปก่อน สวัสดีครับ